รวมสารพันปัญหาคนได้เราชนะแม้อัปเดตเป๋าตังก็ยืนยันตัวตนไม่ได้ จากกรณีที่หลายคนได้สิทธิโครงการเราชนะ แต่ไม่สามารถยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังได้ ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยก็ชี้แจงว่าต้องรอให้มีการอัปเดตแอปรอบใหม่ก่อน ซึ่งจากที่อัปเดตแอปจะมีแบนเนอร์เราชนะขึ้นมา เพื่อให้เรากดเข้าไปยืนยันตัวตนอีกครั้ง โดยการอัปเดตดังกล่าวเกิดขึ้นในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 เวอร์ชัน 10.32.0 ล่าสุดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลายคนได้สิทธิโครงการเราชนะ แม้มีการอัปเดตแอปแล้วก็ยังไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ ซึ่งแต่ละคนจะพบปัญหาต่างๆ ดังนี้ 1. คนใช้ iPhone 4S กับ 5S ไม่มีจังหวัดให้เลือกตอนยืนยันตัวตนเราชนะ 2. อัปเดตเวอร์ชันเป็น 10.32.0 แล้ว แต่พอยืนยันตัวตนกลับไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน หรือระบบกำลังดำเนินการตรวจสอบ 3. บางคนอัปเดตแล้วแต่แบนเนอร์เราชนะกลับไม่ขึ้น คนที่ขึ้นว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนแก้แบบนี้ ด้านธนาคารกรุงไทยก็ออกมาตอบประเด็นที่ผู้ใช้ไม่สามารถยืนยันตัวตน เพราะไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนเอาไว้ว่า หากเป็นผู้รับเงินเยียวยากลุ่มที่ 3 ซึ่งลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา หากได้รับสิทธิ์เราชนะ สามารถกดรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไป ในกรณีที่เข้าไปยืนยันตัวตนแล้วแต่ไม่มีจังหวัดที่อยู่อาศัยให้เลือก ทางกรุงไทยบอกว่าที่ขึ้นแบบนี้เป็นเพราะมีการปรับปรุงแก้ไขระบบใหม่ หากมีการทยอยเปิดระบบแล้วแอปเป๋าตังจะกลับมาใช้ได้ปกติโดยเร็วที่สุด